เจ
ยำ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 
ตั้งกล้องตั้งกล้อง เจเอากล้อง เอาเพชรเอาเพชรออกได้เพชรเพชร นี่ครับมากินขนมนะครับ <laughs> นั่งกินหลังบ้าน
เออใช่แหละ
อ้าวเอาเกลือเผากัน อร่อย
อร่อย อร่อย
อร่อย
พูดเยอะ ได้จ้า นี่เคยออกไปจากเครื่องบินเลยไปไปไป เดี๋ยวเมื่อกี้เพชรบอกว่าอา
จบ นี่เลยเลยมั้ย
ลา
เอาเลยนะ
นี่ถ้าตัวเองพูดเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าเต็มที่เต็มอยากให้นะ ให้มันกินของคนอื่นกันมากินของตัวเองกับคน คนอื่นไหม ตาตาตาดิ มันนั้นคือแบบ
กินบ้างงี้ กี่หวง
ไอ้ เทนเทนพอแล้วนะ มันอร่อย น้ำมือน้ำมือก่อน น้ำมันน้ำมันน่าอร่อยเหรอ
สี่คนเลยนะเจมส์นะ
เป็นอร่อย
เอาละ
ของเปิ้ลของเปิ้ลมีของเจมส์ตัว ของเจ๊เมีย
สไปเดอร์แมน
อ้าวเพชรไม่ชอบของ
สไปเดอร์แมนมันจะโค
ของเจมส์เหรอ
ไอรอนแมนโว้ย
ตรงนี้แปะ โอเคของเบิ้ม
อ่ะร้องเพลงเมาคีล่าสัตว์ดิ
ไม่ ไม่ ร่างได้
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ คาแชคานคาแชคาทะลงน้ำมันออกมาหมดทะลงน้ำมันออกมาหมดมันขาวัวมันขาควาย
อุ้ยไฟเหรอ ไอบอกว่าไฟ